สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับวันนี้เนี่ยบรรยากาศยามเย็นๆครับวันนี้ที่อุบลราชธานี ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะครับ นี่นะครับนี่สีนี้ สีใหม่ล่าสุดจากทางร้านนะวันนี้สีฟ้าออกน้ำเงินนิดๆนะวันนี้นี่ที่ลูกค้าสั่งจอง แล้วก็อยากต้องการแนวสีแบบนี้ครับดูครับเวลาโดนไฟครับนี่ครับ โอ้โหจัดจ้านมากครับเวลาโดนแสงดูเม็ดครับขึ้นเม็ดสวยๆครับนี่ เวลาโดนแสงครับนี่ ทีที่หนึ่งสิบสองนิ้วนะครับ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพิ่มสีแบบนี้สวยๆแบบนี้เพิ่มอีก สองร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นนะวันนี้ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่อุบลราชธานีนะครับ ทีที่หนึ่งสิบสอง นิ้วนะครับบรรยากาศของการงาน packing ครับเนี่ยแผนกพนักงานเราก็กำลังเร่ง packing ส่งลูกค้านะครับ เดี๋ยวจะเป็นชุดเครื่องเสียง สองคูณสอง สี่คูณสี่ อุปกรณ์ต่างๆนะครับนี่ฝั่งนี้ก็กำลังแพ็คครับนี่ packing กับบรรยากาศยามเย็นๆครับวันนี้ วันนี้สีฟ้าสวยๆครับวันนี้ครับนี่ฟ้าออกน้ำเงินครับวันนี้ นะครับ ท่านที่กำลังมองหาตู้ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันสั่งจองสีได้ตามที่ต้องการนะครับ เลือกสีได้หรือว่า เลือกได้ตามสีวันเกิดก็เลือกได้ครับนี่ครับนี่เลือกได้ตามสีวันเกิดนี่นะครับ นะสีสวยครับโอ้โหเวลาโดนแสงครับนี่ครับสวยๆครับนี่ ครับที่ที่หนึ่งสิบสองนิ้วนะครับ ตู้พร้อมดอกลำโพงสามร้อยห้าสิบวัตต์แหลม unit คอม สี่สี่ network ในตัวตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานนะลำโพงสิบสองนิ้วหนึ่งคูณหนึ่งครับตัวนี้เป็นสี สีสวยครับตัวนี้เป็นสี ฟ้าออกน้ำเงินนะตัวนี้ นะ ตู้พร้อมดอก สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับถ้าเพิ่ม อ่า สีเพิ่มสองร้อยแปดสิบ บาทนะครับนี่เป็นไม้อัดยี่สิบมิล ไม้อัดแท้สีโจตันนะครับยี่สิบมิลไม้ดีที่เด็ดเจ็ดชั้นคุณภาพเดี๋ยวชุดแขนโรงงานเพจหลบฝนนะครับนี่ดูครับดูเนื้อสีครับให้ดูเนื้อสี สีที่เราใช้นี่บอกว่าเป็นสีพ่นรถยนต์ครับเนี่ยที่เราใช้เพราะว่าเนี่ยมันจะเข้มข้นครับเข้มข้นมากครับเดี๋ยวดูประกายของเม็ดสีนะครับ เวลาโดนแสงครับนี่จะสวยครับนี่ครับ เรื่องสีนี่ไม่ต้องห่วงครับพิเศษหน่อยโปรโมชั่นอ่าเดือนพฤศจิกายนนี้เรายังแถมฟิลเตอร์ให้เข้าสู่เดือนที่สี่จะเข้าสู่เดือนที่ห้าแล้วนะครับถึงแถมฟิลเตอร์ให้จนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะครับหลังจากวันที่สามสิบลูกค้าต้องเพิ่มนับใบละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับจัดโปรโมชั่นให้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนี่นะครับสำหรับท่านที่กำลังมองหาตู้ ที ดี หนึ่ง สิบสอง นิ้วนะครับสีฟ้าสวยๆครับนี่ครับนี่ตัวนี้ก็พ่นเรียบร้อยนี่อีกหนึ่งใบครับนี่ ตามที่ลูกค้าต้องการสั่งจองได้เลยครับดูเนื้อสีครับให้ดูเม็ดสีครับเนี่ยนี่ครับ เวลาโดนแสงสีจะสวยครับนี่สวยครับเวลาโดนแสงครับ นี่นะครับ ดูที่เราพ่นครับเราไม่ต้องประหยัดสีครับอยู่ที่ร้านนี้พ่นไม่ต้องประหยัดสีครับ นะฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับ ที่นี่หนึ่งสิบสองนิ้ว นะครับถ้าสั่งแพ็กเกจสี่ใบก็ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเพิ่มไปละสองร้อยแปดสิบบาทนับถ้าจะเป็นสีฟ้า หรือว่าชอบเจ้าเสียงของสี น้ำตาลนี้ก็เลือกสีได้ตามที่ต้องการครับนี่ลูกค้าต้องการสีไหนหรือว่าจะต้องมาดูแม่สีได้ครับนี่ครับแม่สีเราพ่นให้ลูกค้าดูถ้าสีชมพูก็เป็นชมพูมุกเลยครับนี่ สีส้มสีต่างๆครับนี่ครับนี่ดูครับดูเม็ดสีเราเลือกเลือกพ่นให้ลูกค้าดูครับสีขาวสีเขียวมีให้ลูกค้าได้ชมกันนะนี่คือเม็ดสีที่เราพ่นให้ลูกค้าชมกันนะครับเอาฝากติดตามกันแล้วกันนะครับ ที ดี หนึ่ง สิบสอง นิ้วนะครับ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเพิ่ม เพิ่มสี สองร้อยแปดสิบ บาทนะครับแล้วก็โปรโมชั่น นะครับที่จะแถมฟิลเตอร์ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้เท่านั้นสำหรับเจ้า ที ดี หนึ่ง สิบสอง นิ้วนะครับนี่ สวยๆครับวันนี้ให้ลูกค้าได้เลือกชมกันวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่สั่งจองเข้ามาอุปกรณ์ต่างๆครับ ที ดี หนึ่ง สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทในแผนก packing เราก็แพ็คตลอดทั้งวันทั้งคืนนะวันนี้น่าจะมี โอ ที ครับวันนี้น่าจะ โอ ที จนดึกครับวันนี้ เดี๋ยวบรรยากาศยามค่ำๆยามเย็นๆครับที่อุบลราชธานีนะครับตอนนี้เราอยู่ที่โซนสามนะครับ โซนสามก็เป็นโซนสินค้าใหม่สดๆทุกวันลูกค้ามาชมก็จะได้ลมชมการประกอบเครื่องเสียงประกอบชุดเครื่องเสียงนะครับหรือว่าสอบถามทำไมถึงต่อสายแบบนี้ทำไมถึงได้ต่อสายแบบนี้ทำไมได้ประกอบแบบนี้ก็สามารถสอบถามพนักงานเราได้ครับนี่ก็จะได้เก็บความรู้อีกหนึ่งแบบเพราะว่าเราประกอบสดๆให้ได้ชมทุกวันนะครับมาถึงก็จะเห็นบรรยากาศแบบนี้ทุกวันนะสำหรับการประกอบเครื่องเสียงชุดสองคูณสอง สี่คูณสี่ แปดคูณแปด สีฟ้าสวยๆนะครับฟ้าน้ำเงินนะครับนี่นะครับตัดกับสีดำนี่ก็สวยคลาสสิกมีเสน่ห์อีกหนึ่งแบบสำหรับเจ้า ที ดี หนึ่ง ขอบคุณทุกการติดตามนะครับเลือกสีได้ตามที่ต้องการถ้าสีดำก็ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทไม่ต้องเพิ่มตังค์แต่ว่าถ้าเพิ่มเป็นสีดำเพิ่มเป็นสีขาวสีน้ำตาลหรือว่าสีเขียวมิ้นท์สีชมพูสีแดงหรือว่าสีต่างๆก็เพิ่ม ใบละสองร้อยแปดสิบ บาททำไมถึงสองร้อยแปดสิบ บาทบอกว่าสองร้อยแปดสิบ บาทผมบอกว่าคุ้มมากครับเพราะว่าเราพ่นสีทั้งหมดสี่รอบนะครับในราคาสองร้อยแปดสิบ บาทรอบที่หนึ่งคือ พ่นสีดำรองพื้นก่อนนะครับนี่ สีดำรองพื้นก่อนระดับแรกระดับสองก็จะไปพ่นสีเม็ดระเบิดเม็ดโจตันแบบนี้ครับนี่พ่นเม็ดโจตันแบบนี้ครับนี่ เนี่ยพ่นเม็ดโจตันแบบนี้ก่อนระดับที่สองนะครับ ระดับที่สามก็ต้องมาพ่นสีขาว พ่นสีขาวก่อนนะครับนี่สีขาวเสร็จก็จะมาพ่นสีฟ้าทั้งหมดสี่รอบก็จะได้สีแบบนี้แต่ถ้าพ่นสีดำปุ๊บเราไปพ่นสีขาวทันทีโอ้เราไปพ่นสีฟ้าทันทีไม่พ่นสีขาวมันก็จะไม่ขึ้นเงาแบบนี้นะครับนี่คือขั้นตอนทั้งหมดสี่รอบในการพ่นสีสองร้อยแปดสิบ บาทผมว่าคุ้มมากครับสำหรับโปรโมชั่นนี้ขอบคุณทุกการติดตามนะครับโปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีขอบคุณครับสวัสดีครับ